ครับสวัสดีครับคุณคุณเหลือครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่บ้านอะไรครับตอนนี้
อยู่บ้านถ้ำมังกรทองครับ
อ๋อธรรมกรทองอำเภออะไรครับ
ครับ อำเภอสีคิ้วครับ
โอ้ทราบข่าวพี่ใช้สินค้าของบริษัททักษิณท็อปซอยเกษตรตัวไหนโชว์หน่อยครับ
ตัวนี้ครับ
โอ้ท่านอธิบายเลยครับว่าเป็นยังไงครับ
อืม เออ ผมแช่คืนหนึ่งทีนี้ตื่นเช้าผมก็มามาปลูก
แช่ท่อนมัน
แช่ต้นมันครับ
อ๋อแล้วแช่ไว้ทั้งคืนเลย
แต่ว่าทั้งคืนพอตื่นเช้าผมก็มาปลูก
อ๋อครับผม
เออ นั่นแหละประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
มันก็ขึ้น
ขึ้น
ครับขึ้นหมดทุกทุกต้นเลย
อืม
นั่นแหละ
แล้วรากรากมันเป็นยังไง
ราก รากมันก็ขึ้นตามข้อ
โอ้ขึ้นออกตามข้อเลยใช่ไหมครับ
เออ เออตามข้อ ที่ที่ที่นี่ก็ไม่เสียเลยไม่เสียทุกต้นเลย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันกี่เดือนครับที่ที่
ตั้งแต่เดือนสี่
เดือนสี่ก็
เออ
สามเดือน
สามเดือนครับ
แสดงมันสามเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
อืมมันสามเดือนดูซิมีมีมีตรงไหนที่พอจะเห็นโกยหัวดูได้บ้างน่าจะลงหัวแล้ว
มันออกหัวหรือยังลงหัวหรือยังลอง
ทีมงานกำลังโกยหัวครับ
เอาลองลองลองดูซิทีมงานมี
ดูสิคะ
ทีมงานกำลังโกนโกย
ทีมงานมาเยี่ยมชมด้วยนะครับวันนี้
เออ
หัวอยู่ครับอ่า
เอา
มี
สักครู่ครับ
คุณเหลือลองไปดู
คุณณรงค์คุณสมบัติ
อ่าอ่าคุณณรงค์ครับโกยหัวอยู่ครับ
กำลังโกยอยู่
อืมมันสามเดือน
อ่า
โอ้โห ไอของโกยนี่น่ารักจัง
สามเดือนสามเดือน
มันสามเดือน
ประมาณเกือบสามเดือน
สามเดือนมันเริ่มมีหัวหรือยัง
ครับเริ่มเริ่มมีแล้วครับ
ครับเริ่มมีแล้วเริ่มมีแล้ว
มีแล้ว
หัวหัวใหญ่เลยครับ
ครับ
หัวหัว
โบ
ไม่มีอะไร
หัวใหญ่เลยครับ
หัวใหญ่เลยครับ
พี่เอาลองเอาไม้นู่นมา
สามเดือนลงหัวใหญ่แล้วครับ
ขุดดู
ครับ
เออ
นี่ครับหัวใหญ่ครับ
ให้เห็นยาวๆได้ไหม
เริ่มเริ่มเห็นหัวแล้วยังอ่ะ
เห็น อืมเห็นอะไรแล้ว อ่า
ใช่ไหมคะ ประมาณ
ครับ
โอ้
อืม
เนี่ยครับ
ให้ถึงปลายรากได้ไหมพี่
ครับสามเดือน
อืม
สามเดือน
ปกติสามเดือนมันออกออกรากยังออกหัวยัง
ออกออกแล้วครับ
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหมอ่านี่ อันนี้ออกแล้วเนาะ
นี่ครับออกแล้วครับ
โอ้
อืม
มันก็ยาวอยู่เหมือนกันครับมันเป็นเอ็นยาวอยู่ครับ
จ้ะ เนาะ
ครับ
อืม
แต่ปกติถ้าใช้ปุ๋ยเคมีมันออกอย่างนี้ไหมพี่
มันมันก็ออกแต่ว่ามันใช้เวลาครับ
แต่ราก
อืม
ไอตัวไอ
นาน
มันจะมีราก
เป็นครับมัน
กว่า
มันจะมีราก
มันนานกว่าไอ้นี้ครับ
มันมันจะมีรากมากกว่านี้
จ้ะ
ครับมัน
แล้วไม่มีงามขนาดนี้เนาะ
อืมครับใช่ไม่งามมา
ครับ
แล้
ขนาดนี้
อืม
วสีของเราสดใส
ครับ
สดใสครับ
ครับ
เนี่ยครับ
สีน่ารัก
หัวใหญ่แล้วครับเนี่ยหัวใหญ่อย่างใหญ่เลยครับเนี่ย
หัวใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ
หัวขนาดไหนคุณณรงค์
อืม
สามเดือนเองครับ
หัวหัวขนาดไหนแล้วตอนนี้
เท่ากับเกือบด้ามมีดแล้วครับ
โอ้เท่าด้ามมีดแล้ว
ครับผม
โอ้โห
ใหญ่กว่าด้ามมีดนะตรงโคนมัน
ครับ
เดี๋ยวดามีด
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ไม่ธรรมดา
อันนี้เห็นบอกว่าแค่ครั้งเดียวยังไม่ได้ฉีดครับ
ถ้าปุ๋ยเคมีคงไม่ไม่ได้ขนาดนี้
ครับ
ครับ
แล้วพี่พี่ฉีดหรือยังหรือแค่ครั้งเดียว
เนี่ยมันจะดกด้วยด้วย
แต่ครั้งนี้ยังไม่
อืมครับ
เนี่ย
ฉีดเลย
มัน
โอ้นี่นี่นี่แช่เฉยๆนะเนี่ย
นี่ขนาดยังไม่ฉีดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ฉีดเลยโอ
ยังไม่ฉีด้
แค่เฉยๆ
แช่
นี่
แค่
เฉยๆยังไม่
หัวดก
หนึ่งคืน
ฉีดนะเนี่ย
ดูก็ด้วยครับเนี่ย
เออ
ดกด้วยมีหลายหัวด้วยเนาะ
หัวดกครับหัวดกครับ
ครับมีหลายหัวด้วยครับเนี่ยเนี่ย
มีหลายหัว
อืม
มีหลายหัวด้วย
มันรากมีน้อยมากมีแต่หัวเลย
ครับ
คุณณรงค์เอามือออก
ดกจริงๆอ๋อดูใกล้ๆสบายใกล้ๆครับ
โอเค
ครับเนี่ยมันเป็นครับ
อ่ามีทางโน้นก็มีอีกเนาะ
ครับทางนี้ก็มีครับ หลายหัวครับ
อืมโอเค
หลายหัวล้อมล้อมต้นเลย
โอ้สรุปยังไม่ได้ฉีดแล้วจะฉีดเมื่อไหร่คะเนี่ย
ทีนี้ว่าจะอีกประมาณจัก
ได้ฉีดได้แล้วเนี่ย
จัก จักสองวันจะจะมาฉีด
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะฉีดไม่ได้มันจะสูง
ที่ฉีดนะเดี๋ยวมันจะฉีดไม่ได้มันสูงเกิน
ครับมันสูงก็ผมเข้าไปก็ท่วมหัวแล้ว
ค่ะ เป็นไง
ยาก็ไม่เป็นอันตรายหรอกครับ
คนมาดูเป็นไงรู้สึกประทับใจไหม
เออ
ยายายาไม่อันตรายครับฉีดได้ถูก
เยี่ยมเยี่ยมประทับใจครับประทับใจครับ
ใจครับ
ค่ะ
เนื้อถูกตัวเข้า
ครับ
ประทับ
ตายัง
ประทับใจใน
ใจ
ไม่เป็นไรเลย
สินค้าอย่างมากเลยครับ
ครับ
เออ
ค่ะ
เยี่ยมจริงๆครับ
อยากฝากบอกอะไร
เอาคุณคุณบุญเหลือฝากชวนสมาชิกที่เขาชม
ครับ
ที่เขาทำมันว่าเป็นยังไงมันเป็นยังไงบ้าง
รายการเราอยู่ ตัดสินใจได้ยังไง จังหวัดไหนจังหวัดไหนทั่วประเทศไทย
ฝากบอก
แถว ทับตะเคียนครับเขาก็ทำมันเหมือนกันแต่แต่มันแต่แต่ไม่ดีเท่านี้แล้วเนี่ยนี่ดีกว่า
โอ้ โอ้ครับผมของเราดีกว่าของ
ค่ะ
ครับ
เราสดใสกว่า
ฝากบอกเกษตรกรทั่วประเทศเลยว่า
ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะลองบอกดู
นั่นนะ
ขอให้เชื่อมั่นในสินค้าของเรา
อยากให้บอกเป็นวิทยาทานนะครับ
โอ้
คุณบุญเหลือน่ะ ฝากบอกเกษตรกรเขาทั่วประเทศไทยว่าเป็นยังไง
โอ
อยาก้ให้เขามาใช้ยังไง
เอออยาก
ลดลดต้นทุนนะครับเนาะ
บ้าง
เออให้เขาลดต้นทุนนะแบบว่าให้เขาเขามาใช้แบบผมนี่
ลดต้นทุน อืมแช่ท่อน
เออแค่
คุณหัน
มันก่อน
เออ
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
เออ
ให้มันของคุณด้วย
เออให้เขาทำแบบผมให้มันงามแบบนี้ให้
ค่ะ
<laughs>
ใบมันเขียว
เออ
ออกหัวแล้วด้วย
มาดูเออออกหัวด้วยหัวยาวทีนี้ก็ให้มันเสมอกัน
อืม
จะให้มันเป็นต่ำตรงนั้น
ลดต้นทุน
เตี้ยตรงนี้มันมันมันสูงเสมอกันเลยมัน
อันนี้ปลาย
ใช่
แปลงนี้
มันเสมอกันเลยนะ
แล้วได้ทั้งหัวแล้วได้ทั้งต้นที่
นี่มันเสมอ
ครับได้ทั้งหัวทั้งต้นด้วย
จะขายท่อนพันธุ์ด้วย โอเค
ค่ะ
เอาครับคุณณรงค์ครับ
ครับ
สรุปนะครับเราจะได้กราบลาสมาชิกนะครับ
ครับผม
อ้าวมาชมเป็นไงบ้างตอนนี้จะได้บอกสมาชิก
โอ้ก็โอ้
ผู้มาเยี่ยมชมเป็นยังไง
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับ เห็นเอ่อลูกค้าใช้ ท็อปซอยนาโนแล้วโอ้
<laughs> โอ้
ภูมิใจครับ
ภูมิใจเนาะ
อืม หัวมันก็ใหญ่เขียว
อืม อืมมันสามเดือนเอง
ครับ มันสามเดือนนี้ครับ
หัวเท่าด้ามมีด
ครับผม
โอเคอ้าวก็
ค่ะ
ครับ
ทุกคนเนาะก็กราบลาสมาชิกทุกท่านเนาะ
ครับผม
ของบริษัททักษิณท็อปซอยเกษตรจำกัดนะครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ